เปิดตัวแล้วที่จีน iQOO Z ห้า X ใช้ชิป DIMENSITY เก้าร้อย ให้จอ 120HZ พร้อมกล้องหลังเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล ล่าสุดทาง iQOO ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในตระกูล Z ห้า อย่าง iQOO Z ห้า X ที่มีหน้าจอ แอล ซี ดี Full เอช ดี Plus หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้าแปด นิ้ว ดีไซน์แบบมีติ่งทรงหยดน้ำเพื่อใส่กล้องหน้า ใช้ชิปประมวลผล DIMENSITY เก้าร้อย ให้แรมสูงสุด แปด กิก ส่วนรอม สองร้อยห้าสิบหก กิก พร้อมฟีเจอร์ขยายพื้นที่แรมได้ด้วยครับ บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย Origin โอ เอส หนึ่งจุดศูนย์ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สอง ตัว ที่มีเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด และเลนส์มาโครความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านพิกเซล นอกจากนี้ครับ iQOO Z ห้า X ยังมีระบบระบายความร้อนแบบ Liquid Cooling System แบบ ห้า ชั้น รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi หก รองรับการเชื่อมต่อ ห้าจี มีสแกนลายนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง มีพอร์ต ยู เอส บี Type C ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว สี่สิบสี่ วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน iQOO Z ห้า X มีรุ่นราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ แปดพันสามร้อยห้าสิบ บาท รุ่นแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ แปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท และรุ่นแรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ เก้าพันเก้าร้อย บาทครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ